สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาเที่ยวป่ายามคืน จักสิได้บ่ได้บ่ได้ฮู้อยู่ ไปพี่น้อง เมื่อย บ่ทันได้พ้อพอดอกพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวครับพี่น้อง ทีมงานเอิ้นแล้ว พุ้น ดูพุ้น โอ้ แสงไฟพี่น้องเห็นปะ โอ้ แสงไฟ ไป ทีมงานเอิ้นแล้ว แสดงว่าทีมงานพ้อแล้ว ไปพี่น้องไป เบิ่งกัน โอ้ น้ำไหลพี่น้อง น้ำ โอ้ โอ้ พี่น้อง เห็นครับ เห็นปะ นี่ครับพี่น้อง เห็นปะ เห็นครับเด้อ เดี๋ยวผมสิปิดไฟเบิ่งเด้อ นี่ซูมครับพี่น้อง พุ้นนะ เห็นปะครับ โอ้ กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม โอ้ โต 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 โอ้ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่จังเลย ครับ ดอกใหญ่ครับ จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
ประมาณโลนึง โลนึง
ประมาณโลนึง ไป เดินต่อ ไปครับพี่น้อง พ้อไปแล้วแปลงหนึ่ง ประมาณจักโล 2 โลนี่นะครับ ไป ย่างต่อ มืดแต่นายพี่น้องเอ้ย ย่างต้องระวังครับ ยามคืน ในป่าในดงต้องระวัง สายตาต้องสังเกตให้ดีๆ ก้าวแต่ละก้าวต้องเบิ่งให้ดีๆครับ อันตราย หก หกแฮงพี่น้อง น้ำ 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 ต้นไอ้หนามฝาง หนามฝาง เออ หกเลยพี่น้องเอ้ย เป็นยังไง ฝนก็ตก ฝนตกรินพี่น้อง ฝนตกริน ฝนตกริน โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ทันได้พ้ออยู่ ไปเนาะเนาะ มันแม่นบ่พี่น้อง มันแม่นบ่เนี่ย โอ้ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นแล้ว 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 พี่น้องครับ โอ้ ปูติปีเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ พี่น้อง ขึ้นมาเพิ่นครับ โอ้ เห็นบ่ขาว เห็นบ่ครับ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวขุดเห็ดก่อน
พุ่นแล้ว มันกำลังเบิดย้อนอยู่แล้ว
ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแล้วครับ โอ้ย เมื่อย ฝนตก ไปครับพี่น้อง ย่างต่อครับ โอ้ย พี่น้อง มึงปวกหลายปะ มึงแม่ปวก อ๋อ ตัวแม่ปวกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนหลาย นี่แหละ เห็ดโคนนี่ คันแม่ปวกออกบางสิ แสดงว่าฮังปวกฮังนั่นนี่ เพิ่นถิ่มฮังมาบางส่วนแล้ว เพิ่นคือว่าเชื้อพร้อมที่จะออกดอกเห็ดแล้วนะ นี่เป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง เต็มเลยครับ ไปครับพี่น้อง ย่างต่อครับ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง บ่ทันได้เจออยู่ แม่นแล้วบ่ พี่น้อง อู้ ขาวเป็นแม่นบ่ โอ้ แม่นตัวพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว โอ้ ดอกงามครับพี่น้อง เต็มเลย พี่น้องเห็นบ่ โอ้ งามงามพี่น้อง โอ้ ตั้งหมกหมกเลยพี่น้อง งามครับ โอ้ เมื่อย เมื่อย มาหายเมื่อยเลยพี่น้อง ครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมขุดกันครับ เดี๋ยวขุดก่อน โอ้ เห็ดนี่ พี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อย ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้อยๆช่องนี้แหน่เถิด <laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่าง ย่างคักหลาย ไปครับพี่น้อง เบิ่งย่างต่อกันนะ โอ้ ต้นไม้ต้นนี้พี่น้องเอ้ย ต้นประดู่ใหญ่ ต้นบักใหญ่เลย พี่น้อง ต้นประดู่ใหญ่ โอ้ ใหญ่พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ โอ้ย สูง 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 เอ้ย ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ต้นประดู่ใหญ่ พี่น้อง โอ้ เห็ดปวกอิหยังว่าดอกใหญ่จัง ดอกเห็ดบาน ดอกบักใหญ่มากกากเลย ป๊าดโธ่ อ๋อ โอ้ย มา น้ำพี่น้อง น้ำเล็บแมว เดี๋ยว โอ้ย น้ำพี่น้อง น้ำ เมื่อย ตอนนี้กะจะทุ่มนี่ ตอนนี้เวลากะอยู่ประมาณ นี่ครับพี่น้อง ฝนก็ตกริน สิเที่ยงคืนแล้วครับพี่น้อง ไป อิหยังวะนะ เฮ้ย แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้ว แม่นแล้วครับ แม่นแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ เห็ดบานพี่น้อง ตก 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 แม่นแล้ว แม่นแล้ว โอ้ ท่อมก็มี ตุ่มก็มี พู้น พี่น้อง โอ้ เห็ดบานครับ พี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็ดบาน เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย เป็นบุญคุณ ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ ที่มอบให้ลูกให้เต้า คุณพี่น้อง พู้น พู้นก็แม่น อ๋อ ทีมงานขุดเร็ว นะครับพี่น้อง เดี๋ยวขุดเห็ดคราวเดียว อันนี้ก็ต้นประดู่อีกพี่น้อง ต้นประดู่ ต้นประดู่ โอ้ สูงลิบ หวานสูง ต้นประดู่ เห็ดอิหยังมันเนี่ย เห็ดหยังวะ โอ้ เห็ดอันนั้นพี่น้อง เอิ้นเห็ด อีสานบ้านเฮาเอิ้นเห็ด เห็ดหยังก็ เห็ดปวก เห็ดปวกฟานบ่ เห็ดปวกฟาน ดอกสีเหลืองๆ ครับ ดอกสีเหลือง ขายบ่ได้ครับ แต่ว่าเอาไปกินได้อยู่ ดอกสีเหลือง ดอกใหญ่ดี นะครับ ดอกงาม ดอกใหญ่ เห็ดปวกฟาน มีสองดอกพี่น้อง ขึ้นหน่อยแท้ เดี๋ยวจะเอาไปป่น โอ้โห ทางออกพี่น้องเอ้ย ทางออกทางไหนเนาะบัดทีนี้ มืดตึบงง แบตก็สิเบิดพี่น้อง ไฟแบต แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดแล้ว หกแต่ทางไหน ไปทางใดหั่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของกรุง ขวัญใจคนเดิมนะครับ โอ้ แบตสิเบิดแล้วครับพี่น้อง แบตสิเบิด เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอลาเพียงแค่นี้ครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเนาะ ที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ขอให้ทุกผู้ทุกคนจงร่ำจงรวย จงถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ